ประนมหัตถ์ นมัสการ ก็ละขึ้นเหนือเสียง ต่างธูปเทียน ก็ไหว้ คุณครู ขึ้นบูชา และเธอ ก็จะขอกราบเคารพ คุณ พระรัตนตรัย ส่งมาคุ้มครอง ประเทศไทย ให้ร่มเย็น และเธอ ไหว้พระอิศวรเทวฤทธิ์ สถิตยังถิ่น ขอไหว้ พระอินทร์เชิญ ไหว้ พระพรหม องค์ ราง และเธอ ก็จะขอกราบพระนารายณ์ ที่ได้ มา ทั้งบิดรและมารดาละเธอ ก็ได้ เลี้ยงดู จนโต ใหญ่ เอ้ย ละเจอ ก็อันเป็นสิ่งมงคลละเจอ ก็เชิญเสด็จลงมา ก็อันเป็นสิ่งมงคลละเจอ เชิญเสด็จลงมา ลูกประนมบูชาละเจอ พอบารมี ก็พอได้โปรดเมตตาเจอ รับประทานพร ก็พอได้โปรดเมตตาละเจอ ประทานพร อภรดีๆทั้งหลายเธอเอ๋ยก็จงประสิทธิ์ละที่เม พรดีๆทั้งหลายชะเอ๋ย จงประสิทธิเม สาธุนะโมพุทธายะ ขอบารมีคุณพุทธขอบารมีคุณพระธรรมขอบารมีคุณพระสงฆ์ขอสายาบารมีองค์เทพเทวาสมุทรฟ้าเทวาดินสิบสิ่งเมืองบาดาล พร้อมทั้งขอสายาบารมีองค์บรมครูปู่ฤาษีทั้ง108พระองค์ อีกทั้งขอสายาบารมีทั้งเจ้าที่และเจ้าทางเจ้าของที่เจ้าของทางเจ้าของน้ำเจ้าของเมืองเจ้าของเจ้าของทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าบ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่เสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จปู่เสด็จย่าเสด็จตาเสด็จยาย พร้อมทั้งขอสายาบารมีพระแม่ธรณี พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระหลักเมืองพระทรงเมืองได้ทรงโปรดเมตตากรุณาขอช่วยเปิดทางและแสงสว่างในการตั้งศาลใหม่ในวันนี้ด้วยนะโมพุทธายะ
ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนบน้อมขึ้นเหนือเศียรสิโรโรธเทพยดาเจ้าว่าจงปรีเปรมประโมทมโนสารว่าจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์เลืองเดชอีกท้าวไทยเทเวศทั่วทิศา สาธุสักเคอยู่ในช่องชคามาประจรสวรรค์ว่ากาเมอยู่ในกามภพอนันต์อันจังหวัดวงจารูเปเทพยดาเจ้าว่าดำรงว่าอยู่ในโลกภพ คิริสิขราตเตอันอยู่ในห่วงมหันนบทุกสิ่งคอนเขตและคุณเขาจันตริเคเทพยดาเจ้า ที่อยู่เนืองแน่นกันในอากาศวิมาเนอันอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองทีเประเถ เทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเลื่อนหลวงจากคาเมเทพยดาเจ้า ว่าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตะลัวนาคหาเนเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตุมหิเขเตเทพยดาเจ้า ที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนและโนงนาวภูมิมาเทพยดาเจ้าที่อยู่ในพื้นภูมิภาค จายันตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชาราธลวิสเมเทพยดาเจ้า ที่อยู่ในห้วงเหวผา ฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกันยักขคันทปนาคาว่าใช่แต่เท่านั้นอีทั้งยักษาคนท่านและนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติทันตาสันติเกยังเทพยดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวัจนังอีกทั้งพระฤาษีมุนีนาทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะวเดชาวสาทโวดูกรเทพยดาเจ้าทั้งปวงเมจงเกษมสารตามลำดับ สุนันตุวจงเงียโสสดับอาจอันลำเลิศขอเชิญเธอทุกๆพระองค์วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาช่วย อำนวยพระพรชัยในการตั้งศาลใหม่ ให้กับ พระชยมงคลพร้อมทั้งตายายเจ้าที่เจ้าทางในวันนี้นำโดยท่านเจ้าภาพนายชัยศักดิ์นายณัฐนันท์ประสิทธิ์เดชสกุลนางกัญจรัตน์ปิยนีรนาถพร้อมทั้งครอบครัวที่ได้เปิดกิจการบริษัทเซ็นเตอร์การ์ดจำกัดจำหน่าย อุปกรณ์กระจกณเลขที่ 88/39 หมู่ 3 ถนนรังสิตปทุมธานีตำบลบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีก็ขอเหล่าองค์เทพเทวาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาลองค์บรมครูโอฤาษีทั้ง108พระองค์ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ องค์เสด็จพ่อพญาครุฑ องค์พระแม่ธรณีเจ้าราชยะมงคลเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมทั้งจิตวิญญาณหนึ่งจิตวิญญาณใดที่ผูกพันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ทรงโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเป็นสักขีพยานและร่วมอำนวยอวยพรชัยให้กับนายชัยศักดิ์นายณัฐนันท์ประสิทธิ์เดชสกุลนางกัญจรัตน์ ปิยนีรนาถพร้อมทั้งครอบครัวพนักงานทุกท่านและผู้ที่มาร่วมพิธีในวันนี้จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขว่างอกงามไพบูลย์เจริญวัฒนาว่าด้วยศรัทธาบารมีอันตรายจงอย่าได้มาย่ำยีโรคภัยก็จงอย่าได้มาบีทาว่าจงสมบูรณ์พูนพ้นเป็นมงคลสวัสดีว่าจงสมกับความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการเทอญ
อิติปิ